ดีค่ะ เรามาอยู่กันตรงข้างๆหลังบ้านตรงนี้นะคะ เราก็ทำแปลงเล็กๆไว้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ผักแล้วก็ อะไรใด ๆ ที่ยังเหลือในสวนนะคะ นี่เราได้อันนี้ ใหญ่มากๆเพื่อนๆ นี่นี่นี่รากผักชีนะ ผักชีที่อเมริกาส่วนใหญ่เขาไม่มีรากมาให้เนาะเขาจะตัดเป็นต้นๆมาเลยอันเนี้ย ดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวกลับด้านนะ จะได้ดูรากผักชีเนาะ
รีบแล้วฝนตก กลัวหิมะมาไง กลัวหิมะมาก็เลย วันนี้ที่แรกจะมาถอน มาถอนผักถอนรากผักชีเนาะ ไม่รู้ว่าฝนจะมานะคะ แต่มาแล้วอะ กว่าจะใส่แจ็คเก็ต <laughs> กว่าจะใส่ แต่งองค์ทรงเครื่องเนาะ เราก็เลยไม่อยากเสียเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเอาเอาเข้าบ้าง ได้เท่าไหนเท่านั้นเนาะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ นี่เลย เราได้รากผักชีคนไทยในต่างแดนเนาะ มีรากผักชีแบบนี้ เอาไว้ทำสามเกลอก็จะดีงามนะคะ เพราะว่าผักชีที่เราซื้อน่ะ เราก็ซื้อได้เด้อ แต่ว่าโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์ มอรถสกูตเตอร์ด้วย ที่นี่ปกติถ้าช่วงนี้เขาก็จะเลิกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะ เพราะว่ามันหนาวนะคะ ปีนี้หิมะยังไม่มา ก็เลยเออเป็นอะไรที่ ดีงาม happy โอ้มีเยอะ <laughs> เราจะหมดไหมเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรา ได้หลายๆกรัม เดี๋ยวเราเอาไปแพ็คน้องล้าง แล้วก็เอาไป แช่ นี่เลยค่ะ ก็คือ ก็คงต้องถอนหมดแหละ เพราะว่าหิมะ ไล่เข้ามาแล้วนะ ยังไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศเลยว่ามาวันไหนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีแบบน้ำค้างแข็งบ้างนะ ต้นไม้อย่างอื่นก็เลยก็เลยตุยไปแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ผักชีเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกระถางละ ใช้กระถางอันนี้ก็ได้ นี่เป็นกระถางขิงดองเนาะ เราทำซูชินะคะ เราก็เก็บ เก็บเอามาใช้ ใช้วิธีของมนุษย์แม่ เมื่อก่อนเคยบ่นว่าแม่ทำไมเก็บพวกกระป๋องกระแป๋งกระถางเยอะ ตอนนี้ก็เป็นยายปองเป็นแม่ไปแล้วนะ <laughs> วิธีของแม่ได้ใช้นะคะ ขอโทษขออภัยล่วงเกินไป เมื่อก่อนเนาะ คนบนฟ้า คิดถึงคนบนฟ้าแล้วแหละ วิถีของมนุษย์เขากลางฝนเลย เดี๋ยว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  คุมหน่อย คุมหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราจะถอนกันอีกต่ออีกสักนิดนึงอะอยู่ด้วยกันกลางฝนเลย จะมีต้นผักกาดตรงนู้นด้วยต้นใหญ่ๆเนาะ แต่เอาไว้ก่อน เขาทนหนาวค่ะ อันเนี้ยเรามีเทคนิคนิดหน่อยสำหรับการที่ เก็บปลูกต้นอันนี้นะ อันนี้มันแข็งเนาะ อาจจะต้องใช้ใส่แค่ซุปได้นะ แต่ว่าพวกเอาไปตำพวกทำสามเกลอมันอาจจะแข็งนิดหน่อยอาจจะใช้พวกรากได้ อันนี้มีเทคนิคนิดหน่อยนะคะ การ การเอ่อ เนี่ยเราเด็ดประมาณนี้เนาะ ถ้าฤดูการเพาะปลูกยังมีต่อนะคะ เขาก็จะแตกมาใหม่เพื่อนๆ เขาก็จะไม่เป็นเมล็ดเนาะ เราสามารถเก็บผักชีได้กินนานๆเลยค่ะ ถ้าเรามีเมล็ด เม็ดผักชีพอแล้วเนาะ ถ้าจะเก็บไว้ทำพันธุ์ก็ตามสบายเลยค่ะ แต่ว่า เราใช้วิธีนี้นะคะ ชะลอชะลอฤดูของต้นผักชีเนี่ย บางบางครั้งถ้าเราไม่ปลูกหลายรุ่น ปลูกรุ่นเดียว แต่ว่าแบบนี้นะคะ เราก็คือเก็บเก็บรากเขาตอนสิ้นฤดูค่ะ เนี่ย แต่อันนี้เราโรยครั้งที่สองเนาะหลังจากที่เราลงกระเอถอนกระเทียมแล้วนะคะ เราก็ลงอีกรุ่นหนึ่งเนาะเราลงผักชีสองรุ่นนะคะ ทางเมืองเหนือเนาะก็สไตล์สไตล์คนปลูกผักเมืองเหนือ ไอเมืองหนาว พูดผิดพูดถูก <laughs> มีเยอะแค่ไหนเนี่ย มีเยอะแค่ไหนลุงนภาเยอะมากเพื่อนๆโรยไปไง ไม่มันก็มีแค่ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันก็คือเยอะสำหรับเรานะ นี่นะคะ นี่ก็ได้เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปจัดการ เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้ยังเป็นฝนอยู่เนาะ ยังโชคดี แล้วเดี๋ยวอันนี้เอาไปล้างแล้วก็เราก็ได้แพ็คพวกรากผักชีรุ่นหนึ่งละแล้วจะกินผักชีไม่ทันเนาะ พอแค่นี้ก่อนดีกว่า
From the leftover water from the pool, and then we'll wash them good, real good in the sink in the house again เลย เดี๋ยวเราล้างสามน้ำนะคะ จากน้ำ
วันนี้ล้างคร่าวๆจากนอกบ้านแล้วจะไปล้างข้างในอีกครั้งค่ะ
<laughs> โอเค That's it, my friend. That's a November harvest. I only be able to do halfway and the rain catch me. Thanks for tuning in and we'll see you next one. Bye. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจไลค์เมนแชร์เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ